สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่สามสิบพฤศจิกายนคศสองพันยี่สิบห้า จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้นะครับจัดโดยโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรและก็โปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรนะครับมวยเริ่มทำการแข่งขันกันเวลาบ่ายสองโมงครึ่งเป็นต้นไปนะครับช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณยิงสดถึงบ้านท่านนะครับตามไปเลยครับ ไม่เสียเวลาครับเรามาดูคู่ที่หนึ่งในรายการศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันนี้กันเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับนักชกจากจังหวัดสุรินทร์แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยซูจีบะหมี่เกี๊ยวย่านสมุทรปราการนะครับโดยมีพี่สุนทรเพชรเลื่อนนะครับหัวหน้าคณะดูแลการฟิตซ้อมเป็นอย่างดีนะครับวันนี้เจอคู่ปรับเก่าศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์หรือขวัญนาทีมวยไทยนะครับหรือเพชรเกษมนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษแต่ถ้าว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสจเล็กเมืองนนท์ย่านเมืองนนท์นะครับโดยมีสจเล็กเมืองนนท์และเสียเอ็กซ์สดำเนินนะครับให้การสนับสนุนดูแลการฟิตซ้อมอย่างเต็มที่นะครับวันนี้ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยแปดปอนด์เท่าพิกัดพอดีนะครับส่วนทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์ก็ชั่งน้ำหนักได้หนึ่งร้อยแปดปอนด์เช่นเดียวกันครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์นะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องนอกได้ในมีเหลี่ยมเชิงดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์นะครับฟอร์มหลังนะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวเมื่อวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับที่เวทีมวย สยามอ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านศิลาราชสจเล็กเมืองนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกและก็ฟอร์มหลังของทางด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวกันบ้างนะครับสำหรับสไตล์การชกของด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเหลี่ยมเชิงดีนอกได้ในมีวันนี้ลอยกว่านิดหน่อยนะครับเคยชนะมาจะย้ำแค้นหรือจะให้สางแค้นก็ต้องติดตามนะครับฝ่ายล่าสุดนะครับก็ชนะคะแนนทางชนะน็อกนะครับโทษทีชนะน็อกยอดสยามน้ำดื่ม ที ทู เอ Water อุบลนะครับในยกที่สี่เมื่อวันที่สิบสองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ราชดำเนินนะครับเป็นมวยมาแทนนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับสำหรับมวยคู่ที่หนึ่งในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับผมมองว่าวันนี้ ลอยกว่าอาวุธหลากหลายกว่าเหลี่ยมเชิงดีกว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำรบนะครับคู่ที่หนึ่งในรายการผมออกไปที่ทางด้านเป๊ปซี่ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่สองกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy หรือเวียงสิงห์เล็กสอเวียงสิงห์หรือเทพมงคล มูฟฟอนเชียงใหม่นะครับนักชกจากจังหวัดชุมพรแต่ทว่าไปซ้อมที่ค่ายมวย ซี เอ็ม เอ Academy ที่เชียงใหม่ปีนี้อายุ สิบแปด ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสอง กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรนะครับผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟต์วันนี้เจอกับทางด้านไอยลากับเป๋าลิงกี้หรือลูกช้างเพชรสมนึกหรือปตททองทวีนะครับหรือธีระเดชภูต้อมบัวขาวนะครับเป็นมวยมาแทนชามะนาวมราชภัฏอุบลนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดร้อยเอ็ดซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสมนึกที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่อำเภอเสลภูมินะครับอยู่ค่ายเพชรสมนึกครับปีนี้ก็อายุอายุ ยี่สิบสอง ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสาม กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้นะครับทางด้านเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์ลดไป หนึ่ง ปอนด์นะครับส่วนทางด้านไอยลากับเป๋าลิงกี้นะครับชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลดไป หนึ่งจุดสอง นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านไอยลากับเป๋าลิงกี้นะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเปิดเกมเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงเข้าในเหนียวแน่นบู๊ดุดันขวางหน้าดันแทงแข็งแกร่งแข็งแรงแต่ถ้าว่าเป็นมวยมาแทนแต่การฟิตซ้อมต่อเนื่องนะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านไอยลากับเป๋าลิงกี้นะครับโดยมีเสียโตโต้กับเป๋าลิงกี้นะครับให้การสนับสนุนอยู่นะครับฟอร์มหลังล่าสุดของทางด้านไอยลานะครับก็ไปแพ้น็อกให้กับทางด้านรุ่งเรืองเล็กนุ่มนิ่มมวยไทยในยกที่หนึ่งนะครับเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านไอยลากะเป๋าลิงกี้เดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวาสูงยาวนะครับฝีมือครบเครื่องเข่าแหลมแทงเจ็บสาดแข้งแล้วก็มีหมัดแยบโยนแทงเข่าดีสภาพร่างกายดีครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเทพมงคล ซี เอ็ม เอ Academy นะครับ สำหรับฟอร์มล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนเพชรดำ
หัวหน้าคณะเพชรนะครับผู้ในเพชรผมนะครับทุกท่านครับเดินมา
สิทธิ์เอราวัณนะครับเมื่อวันที่ห้าตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้าน
มวยนะครับ ช่วย ทดสอบแล้วเสร็จก็เดินมาในเวทีมวยเลยนะครับ
เทพมงคลซีเอ็มเอ Academy นะครับ
ครับ
สำหรับมวยคู่ที่สองในวันนี้นะครับผมชอบมวยมาแทนนะครับ
เดินเข้ามาด้านในได้เลยนะครับ มาชั่งน้ำหนักกระสอบครับ
ชอบไอยลา เพชรสมนึกหรือไอยลากับเป๋าลิงกี้
เดี๋ยวทีมโตเกียวนะครับจะทำการเปิดคู่มวยนะครับ
หรือลูกช้าง
สำหรับคนที่ว่าเป็นคู่มวย
เพชรสมนึกนะครับผมมองว่า
น้ำหนักเท่าๆ
เข้าในดีกว่าเข้าจับในนี่เห็นตัวชนะทันทีครับขวางหน้าดันแทงดีบูดุดันวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้สำเร็จนะครับคู่ที่สองในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านไอยลากะเป๋าลิงกี้ จัดไปอย่าให้เสียนะครับไปดูคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สามในรายการซึ่งเป็นคู่รองน้องคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านสิทธิชัยสอเดชพันธ์หรืออีสานควนปิงนะครับเป็นนักชกจากจังหวัดตรังแต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ปีนี้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว แปดสิบ ไฟนะครับวันนี้เจอกับทางด้านเมาคีเบชอวดหรือเพชรสี่หมื่นหรือวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ หรือชออาจารบุญหรือพุ่มพันม่วงหรือวอจักรวุฒินะครับเป็นนักชกจากจังหวัดกระบี่แต่ทว่ามาซ้อมที่ค่ายมวยเพชรสี่หมื่นนะครับที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับปีนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีน้ำหนักไปปล่อยที่ หกสิบสาม กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านสิทธิชัยสอเดชพันธ์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสอง ลดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเมาคีเบชอวดชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหก ลดไปจุดหกนะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเมาคีเบชอวดนะครับเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องเข่าในเหนียวแน่นขวางหน้าค้ำแทงแล้วก็บูดุดันร่างกายดีแข็งแกร่งแข็งแรงธาตุทรหดสูงแล้วก็มี เบชอวดให้การสนับสนุนวันนี้สู้ใจขาดครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเมาคีเบชอวดนะครับฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปชนะคะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์เมื่อที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเมาคีเบชอวดนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านสิทธิชัยสอเดชพันธ์กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยเข่านอกได้ในดีมีหมัดมีศอกเสริมแล้วก็บู๊ดุดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงเคยแพ้มาสองครั้งครับวันนี้เจอเป็นครั้งที่สามจะตีไข่แตกได้หรือไม่ก็ต้องติดตามนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดของเขานะครับก็ไปแพ้คะแนนให้กับทางด้านเมาคีวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ เมื่อที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับเป็นครั้งที่สองไฟนี้ครั้งที่สามจะตีไข่แตกได้ไหมก็ต้องติดตามนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดนะครับของทางด้านสิทธิชัยสอเดชพันธ์นะครับสำหรับมวยคู่ที่สามในวันนี้นะครับผมมองว่า เมาคีเบชอวดร่างกายดีกว่าแล้วก็เคยชนะมาสองครั้งวันนี้น่าจะทำแฮตทริกให้กับลูกพี่นะครับเสี่ยเบสชะอวดนี้ มีอัดฉีดขั้นต้นแน่นอนครับสิ่งแวดล้อมดีหน้าเสือดีมีตัวเงินมาสู้มวยคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้าน เมาคีเบสชะอวดนะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปห้าดาวไปดูคู่ที่สี่ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อครับ มาถึงคู่ที่สี่ในรายการซึ่งเป็นคู่เอกในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์หรือกล้วยฉวางหรือสอเทียนโพนะครับก็ดีกรีก็เป็นแชมป์มวยรอบ ที โอ เอ ปูนกาวดีของฮีโร่นะครับนักชกจากจังหวัดนครศรีธรรมราชซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์อยู่กับสารวัตรสมพรและก็ช้างนครศรีแล้วก็ลองทีนะครับให้การสนับสนุนปีนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรผ่านก่อนการชกมวยมาแล้วร้อยกว่าไฟต์วันนี้เจอกับทางด้านเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยหรือเพชรแสนแสบสจารุวรรณหรือออสตึกแดงนะครับนักชกจากเมืองดอกบัวอุบลราชธานีซ้อมที่ค่ายมวยอภิชาติมวยไทยปีนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีน้ำหนักปล่อยๆที่ หกสิบสี่ กิโลกรัมส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรผ่านการชกมวยมาแล้ว แปดสิบ ไฟต์วันนี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์ชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดแปด ขาดไปจุดสองนะครับส่วนทางด้านเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ ลดไปจุดสี่นะครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีนะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะครับเป็นมวยซ้ายเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมเตะขาเจาะยางต่อยหมัดฟันศอกแรงครับบูดูดันไปปลายแข็งแกร่งแข็งแรงอาวุธหลากหลายครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังล่าสุดไปชนะน็อกสิงห์สอโชคมีชัยในยกที่สามเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่อ้อมน้อยนะครับนี่คือฟอร์มล่าสุดของทางด้านเพชรอภิชาติอภิชาติมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูสไตล์การชกแล้วก็ฟอร์มหลังของทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์กันบ้างนะครับสไตล์การชกของเขานะครับเป็นมวยขวาเข่าในอาชีพเข่าในเหนียวแน่นเปิดเกมสาดแข้งขวางหน้าดันแทงแล้วก็เป็นมวยที่ปลาย ปลายปอดใหญ่ปลายแรงครับและยืนระยะมั่นคงวันนี้สิ่งแวดล้อมดีหน้าเสือดีมีตัวเงินมาสู้นะครับน่าจะเก็บชัยชนะไปครองได้นะครับคู่ที่สี่ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านพรเสน่ห์สภูมิพัฒน์นะครับ จัดไปอย่าให้เสียนะครับให้ไปอีกห้าดาวขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ